ได้
สวัสดีเอ้ยโอ๊ย โทษครับผบ
เฮ้ย
มาทักทายครับ
ว่าไงครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
คุยแล้วครับ คุณธุระอยู่ครับคุณสกอตคุณเบส
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ใช่ครับอันนี้นายกครับอันนี้นายกนะ
อ๋อนายกเหรอ
เนี่ยโอ้อวดได้ไหม
นายกดิ
พี่ดำมันเอาไม้ WuKong มาชมเนี่ย
ไม่เดี๋ยวก่อนเพื่อนไอ้จ่าจำได้ไหมที่เขาบอกกับเราหน้าบ้านนะเพื่อนจ่าจำได้ไหมเพื่อน
ไอ้ไหน
เออจำได้จำได้จำได้
ไอ้จ่าเพื่อนอันนี้แหละ
พี่ผมกลับมาเป็นอีกแล้วว่าไอ้เปลี่ยน section แล้วมันกระตุกอะ
เฮ้ยตีหน่อยครับตีหน่อยตีผมหน่อยตีผมหน่อย
F8 ไง F8 เอลงนั้น
ตีหน่อยครับนายก
True อะไรนั่น
ไม่ใช่ผมครับนายก
ไม่ใช่ผมอยู่นี่ เชี่ยไม้มันโคตรกวัดแกว่งอ่ะขอท่าขี้หน่อยท่าขี้หัวท่าขี้หัวหน่อย
ไม่มีเอฟเฟกต์หรอไม่มีเอฟเฟกต์หรอ
ผมเคยเซตไป
ไม่มีเอฟเฟกต์อ่ะ
โคตรเท่
skin กระเทแล้ววะพี่ชุบให้
เอาชิบหายแล้ว bug ปะเนี่ย
กด cancel อีกเป็นกด cancel
เฮียแม่งโคตรเฟี้ยวว่ะ
บอกเลยครับพี่คมคมยิ่งกว่าทุเรียน
ฟังไว้ด้วยเพื่อนเราไม่มีเวล3จริงแต่เราต้องมี skin ก่อน
เฮ้ยกูมีเวล3แล้วเพื่อน
ไอ้กูไอ้สัตว์
อย่าเพื่อนอย่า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 เพื่อนอย่า
ยอเย้ยกูไอ้สัตว์
กูมีพร้อมใส่แล้วกูมีพร้อมใส่แล้วกูมีพร้อมใส่แล้ว เอาป้า17,000เนี่ยช่วยนะ17,000นี่ช่วยแล้วนะ
กี่กล่องกี่กล่องกี่กล่อง
กูมี50เพื่อนมี50เอาไหมล่ะ
ดูคำนวณเงินแบบ
เออโทรมาแล้วกันเพื่อนเดี๋ยวกูไปขายไอ้ขายของก่อน เฮียไม้ WuKong โคตรเฟี้ยวไอ้สัส
จริงพี่แล้วแม่งยาวประมาณ8 เมตรครึ่ง